ในกีฬากอล์ฟนะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องตีไกล ใครๆก็ต้องการ เพราะมันทำให้เรารู้สึกเท่ รู้สึกภาคภูมิใจ รู้สึกเหนือคนอื่น ยิ่งตัวเล็กๆด้วย ถ้าตีไกลได้จะทำให้น่าสนใจมาก การจะตีให้ได้ไกลคือการเร่งหัวไม้ให้ได้เร็ว ใครยิ่งเร่งเร็วมากก็ยิ่งไกลมาก ปัจจัยที่ทำให้เร่งหัวไม้ได้เร็ว ชายหญิงก็แตกต่างกันไปตามความแข็งแรง ซึ่งผมจะสรุปเป็น 6 ปัจจัยที่สำคัญ เอาแบบบ้านๆ ไม่ต้องลงลึกลงไปมากนะทำได้แค่นี้ก็รับรองว่าไกลมาก เพราะมันเป็นเบสิกที่ถูกต้อง ข้อแรกการยืนเตรียมพร้อมต้องถูกหลังต้องตรงเอียงขวาเล็กน้อย เท้ากว้างพอสมควร ข้อ 2 เรื่องของการจับกริป การจับกริปเป็นเรื่องใหญ่นะการจะตีให้ไกลต้องจับ strong grip นั่นก็คือซ้ายคว่ำขวาตรงๆ จับกริปผิดนี่จบเลยนะทำให้อย่างอื่นพานเสียไปหมด ข้อ 3 การหมุนลำตัวต้องได้มากกว่า 90 องศา ไม่ต้องยกไม้สูงมาก ข้อ 4 ไม่รีบคลายข้อมือเร็ว เพื่อให้ข้อมือได้เร่งหัวไม้ได้เต็มที่ ข้อนี้นักกอล์ฟสมัครเล่นนะครับ หัดเองงั้นทำกันไม่ค่อยได้ ข้อ 5 มีแนวสวิงที่ดีขึ้นลงต้องควรเป็นแนวเดียวกัน ข้อ 6 การเดินทางเข้า Impact ต้องถ่ายน้ำหนักไปทางซ้ายให้สุด หวังว่า 6 ปัจจัยที่สำคัญนี้จะทำให้ทุกท่านตีไกลขึ้นกันได้นะครับ ขอให้ทุกท่านเล่นกอล์ฟอย่างมีความสุขครับ
1、2、3、ありがとう。1、2、3、ありがとう。